สวัสดีครับพี่น้องเฮาชาวชุมพลบุรีนะครับ มื้อนี้แอดมินกะพามาเลาะตลาดแลงนะครับ ของพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายเนาะ ช่วงนี้ก็ดูตลาดสิเงียบเหงาไปหน่อยหนึ่งนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยพาย่างเลาะนะครับ เพราะว่ากะเก็บบรรยากาศอีสานบ้านเฮามาฝากกันนะครับ คือผมเคยเว้าครับ บ้านเฮามันก็คือบ้านเฮานะครับ สู้ไปนะครับพี่น้อง สู้ตราบใดที่หมู่เฮายังมีลมหายใจอยู่นะครับ ร้านค้าก็สิประมาณนี้นะครับ มื้อนี้เงียบไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าแม่ค้าบ่ทันได้มาตั้ง แอดมินก็มายามมื้อแลงนะ มาเร็วนำนะครับ เดี๋ยวไปเลาะตลาดชุมพลบุรีกันนะครับ ไปสอบถามแม่ค้าแม่ขายเพิ่น เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่นะครับ จากการสอบถามแม่ค้าหลายๆ คนบอกว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็เป็นรองต้องแต่งนะครับพี่น้อง ขายยากแหน่ก็พอได้ขายครับ ก็อยู่บ้านนอกเนาะครับเนาะ สิเอาอิหยังกับมันมากมายก็บ่ได้ครับ ผักก็ถือว่าสดอยู่นะครับ ที่ให้ขายดีคือในเมืองเพิ่น คือในกรุงเทพฯ คือในเมืองใหญ่ๆ จังหวัดสุรินทร์ก็เป็นไปบ่ได้ละครับ แอดมินก็บ่ได้พาย่างเลาะไปไกลหลายปานใด ก็อยากสิแบ่งปันนะครับ ความน่ารักความประทับใจของชุมชนบ้านเฮาครับ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าว บอกเล่ากล่าวขานตำนานคนอีสานบ้านเฮานะครับ ให้กล่าวถึงคนในเมืองกรุงได้ฮู้ว่า ไปไส ไปไส ไปอยู่ไส ไปอยู่ใต้ ไปอยู่ไกล ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา กะกลับคืนมาบ้านเฮาเนาะครับ เพราะว่าใกล้สิฮอดเทศกาลสงกรานต์แล้ว แม่ค้าลูกชิ้นเพิ่นก็อยู่หม่องเก่านี่แหละครับ เพิ่นบ่ได้ไปไสเด้อครับ เพิ่นก็ขายถูกถูกพี่น้อง 5 บาท น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บแซ่บ อันนี้แอดมินกินประจำเด้อ บ่ได้ย้องแม่ค้าครับ ผมก็ถือว่าเพิ่นเป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะครับ แล้วเป็นคนใจดีนะครับ เว้านัวหัวม่วนนะครับ แอดมินไปยามใดก็เว้าหยอกกัน อันนี้ก็เป็นร้านขายอ่อมนะครับ เป็นอ่อมเห็ดนะครับ นะครับ เป็นร้านขายอ่อมเห็ด ขายยำนะครับ ชีวิตของแม่ค้าบ้านเฮามันก็ส่ำนี้เลย ก็เลยถามเพิ่นว่ามื้อนี้คือเงียบแท้ ลาวก็บอกว่าเพิ่นบ่ทันมานะครับ ผมก็เลยถามยายนะ ย่าง เดี๋ยวเฮาไปกันต่อครับ ก็คาแต่เว้ากับแม่ใหญ่นี่โดน โอ้ พี่คนนี้เว้าผิดครับ แม่ใหญ่เดี๋ยวลาวสิเครียด ไปลาวเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งไก่นี่ครับ แม่ค้าขายไก่นี่เพิ่นก็ไก่ในตำนานอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ขอโทษหลายๆ ครับ กล้องอะลายตาแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็อยากมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เบิ่งไก่พี้มีฮอดหนังหมูกรอบ ก็เลยสอบถามเพิ่น เพิ่นบอกว่า โอ้ย มันก็จั่งซี้ล่ะนายเอ้ย เพิ่นว่า มื้อนี้นี่พ่อค้าขายขนมนี่ครับ เพิ่นก็อยู่หม่องเก่านะครับ ก็คนถามหลายหม่องนะครับ แก่งกล้องไปตาลายก็พองถ่ายเบิ่ง ตายผุดอ้อมไปอ้อมมา โอ้ ลายตาเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลืมไปว่าเจ้าของบัดยามเฮ็ดข่าวคือบ่ลายแบบนี้ มาถ่ายตลาดคือเฮ็ดลายตาคักแท้ คือแอดมินขี้คร้านตัดต่อนะครับ ก็คือเป็นบรรยากาศบ้านๆ นะครับ ตัดต่อมันก็บ่ค่อยฮู้เรื่องปานใดนะครับ ก็เลยอยากสิเว้าไปเลยดีกว่าเนาะครับ เนี่ยบรรยากาศนี่นะครับ ก็เลยย่างไปถามเพิ่น ผมถามเพิ่นว่าแม่ค้าคือเงียบแท้มื้อนี้ โอ้ย เพิ่น ผู้ลางคนเพิ่นก็มา ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มานะครับ เพิ่นก็เล่าสู่ผมฟังจั่งซี้ จั่งใดก็ฝากพี่ทุกคนเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามให้ผมนำแน่ครับ กับ ชุมพลบุรีทันข่าว แล้วก็สุรินทร์ไลฟ์สไตล์ ช่องยูทูบของคนชุมพลบุรีครับ สุรินทร์ไลฟ์สไตล์ แล้วก็เพจของคนชุมพลครับ ชุมพลบุรีทันข่าวนะครับ ชุมพลบุรีทันข่าวครับ เรื่องเล่าข่าวสารของคนบ้านเฮานะครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับ ผู้ใดถืกหวยก็ขอให้เฮงๆ เด้อครับ ผู้ใดบ่ถืกก็สู้กันต่อไปนะครับ นี่เพิ่นก็หมานๆ เพิ่นก็ขายตลอดครับ เพิ่นนี่แม่นได้น้อยได้หลาย ลาวก็ขาย ลาวว่าซั่นนะครับผม ไป เมือบ้านกันดีกว่านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ เอ้า ก็สิไปแล้วมาพ้อผักอีหยังนี่ เอิ้นผักหยังครับ บอกแอดมินได้บ่นี่ เอิ้นผักหยังนี่ เพิ่นขายกำละ 10 บาท มันจากบ้านขวาตะคองเพิ่นว่าซั่น เป็นผักปลูกเองนะครับ ผักหยังละเหอ นี่ผักหยังนี่ ผมก็บ่ฮู้นะครับ ผักพองบ่ หรือว่าผักหยัง โอ้ เป็นตาจิ้มแจ่วแซ่บเนาะพี่น้อง เป็นตาจิ้มป่นแซ่บหลาย พ่อใหญ่ลาวก็ว่ามันเป็นผักเขาเจ้าปลูก เอาบ่เอาจักอัน โอ้ แอดมิน บอกง่ายๆ ครับ ช่วงนี้แอดมินก็จ่อยเนาะ เพราะว่าก็สิซื้อก็บ่ไหวนะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ ร่ำๆ รวยๆ เงินทอง สุผู้สุคนครับ บ่เจ็บบ่จนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ชุมพลบุรีทันข่าว เพจของคนชุมพลบุรีครับ เรื่องราวข่าวสารของคนบ้านเฮาครับ ถูกต้องตรงประเด็นข่าวต้องชุมพลบุรีทันข่าว แล้วก็ช่องยูทูบสุรินทร์ไลฟ์สไตล์ ช่องยูทูบของคนชุมพลบุรี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สวัสดีครับ